ที่นี่สถานี Nakhonpathom ที่นี่สถานี Nakhonpathom ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำขึ้นและลงถูกต้องครบถ้วนด้วยครับ ขับรถจอดเทียบชานชาลาทางที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสองรับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานีกรุงเทพครับ ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านสวมใส่แมสผ้าปิดจมูกหน้ากากอนามัยทุกท่านนะครับ
ไปบังเกอร์เหรอ
ขบวนรถเที่ยวนี้มาออกจากสถานีไปแล้วจุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีศาลายาเป็นสถานีถัดไปครับ